สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะฟ้าก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ในเดือนมกราคม 256 นี้นะคะขอให้ท่านมีความสุขนะคะค่ะฟ้าก็ทำนาย ความรักนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ และทุกครั้งเนี่ยค่ะที่ฟ้าจะทำนายให้นะคะ ฟ้าจะระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อ แต่ละคำถามของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยให้ออกมาได้ตรงแล้วใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ปรับสมดุลพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้นะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานชาวโสดราศีสิงห์เดือนมกราคม 2566 ค่ะ ขอพลังงานดวงความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์เดือนมกราคม 2566 ค่ะ ขอพลังงานดวงความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีสิงห์ เดือนมกราคม 2566 ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ชาวโสดนะคะ ในเดือนมกราคม 256 นี้ชาวราศีสิงห์เนาะมีพลังงานในรูปแบบใดบ้าง แล้วจะเสน่ห์ดีฮอตปังปุริเย่อีกไหมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Death นะคะ คุณได้พลังงานSix of Swords ค่ะ ก็มีพลังงานชาวโสดบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเหมือน โสดมาได้สักพักแล้วบางท่านนี่ก็ตัดจบหมาดๆเลย กับทุกพลังงานความรักความสัมพันธ์เลยไม่ว่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็อารมณ์ความรู้สึกพลังงานที่แย่ๆไม่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นอะคุณตัดจบออกมาเลย แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีเหมือน Six of Swords เลยค่ะ คุณก็ไม่เป็นไรก็ ปล่อยสิ่งไม่ดีนั้นไปไว้เบื้องหลัง แล้วก็เดินหน้าต่อไปนั่นเองอารมณ์พลังงานความรู้สึกจะเป็นอย่างนี้เลย ดีมากเลยนะคะชาวราศีสิงห์เนาะก็ท่านใดที่อารมณ์พลังงานรู้สึกนี้นะคะ ความรักไม่ดีอยู่แล้วไม่มีความสุขปล่อยไปเลยค่ะ ความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะ ขอให้เราเนี่ยให้คุณเนี่ยนะคะเยียวยาหัวจิตหัวใจและลุกให้ไวอย่างเช่นไพ่ที่สตรองมากเลย Six of Swords คือปล่อยไปเลย นะคะ ก็ความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะฟ้าก็พูดอีกครั้งนะคะเรามาดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ชาวโสดมีลักษณะ เด่นในเรื่องของ เสน่ห์ดีใครเข้ามาอ้อยมาจีบไหมมาดูกันเลยค่ะ คุณได้พลังงาน The Magician นะคะ ก็มีพลังงานชาวโสดนะคะ ท่านหลายท่านเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเจรจาคำพูดของคุณเนี่ย นะ จะ มีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงมากๆเลย ก็พูดง่ายว่าเดือนนี้เนี่ย มกราคม2นี้ก็เสน่ห์ดีมากๆอีกแล้วนะคะ ก็ฮอตปังปุริเย่อีกแล้ว คุณได้พลังงาน The World นะคะโปรไฟล์ ของคุณนะคะในโลกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะในโลกโซเชียลก็จะดึงดูดนะคะเพศตรงข้ามเข้ามาอ้อยมาจีบนั่นเอง แต่ถ้าเป็นโลกโซเชียลเนี่ยขอให้สแกนกรรมให้ดีก่อนนะคะเพื่อจะได้ไม่ผิดหวังเนาะก็เนี่ยคุณนอกจากคุณได้ The World แล้วคุณก็ได้ Wheel of Fortune ค่ะ มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ชาวโสดทุกพลังงานชาวราศีสิงห์เลย คุณมีโอกาสที่จะได้โคจรกลับมาพบกับคู่ของคุณที่เคยทำบุญร่วมกันมาฝากพูดอีกครั้งนะคะที่เคยทำบุญร่วมกันมา แต่จะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนั่นเองนะคะ มีการโคจรที่จะได้พบกันอย่างแน่นอน เพราะว่ามีพลังงานที่เด่นมากๆเลย คุณได้พลังงาน Ace of Cups เนี่ยพอเจอกันปุ๊บถูกตาต้องใจนะคะ ถามว่าเจอกันยังไง เดินทางเจอกัน สื่อโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็บางท่านนี่เจอกันโดยบังเอิญ ก็คือเดินทางไงคะก็มีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องทำให้เจอกันโดยบังเอิญปุ๊บปั๊บเจอกันแล้วอุ้ยถูกจิตถูกใจอะไรเงี้ย มีโอกาสสูงมากๆที่ชาวโสดบางท่านเป็นเกณฑ์ตาบางพลังงานที่จะได้เจอและก็เริ่มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็มีด้วยนะคะ เนี่ยเพราะคุณได้พลังงานเด่นอีกใบหนึ่งก็คือ Ace of Wands แน่แท้เลยนะคะ บางท่านก็เจอกันในเรื่องของสายงานด้วย มีโอกาสที่จะเริ่มต้นสูงมากๆในช่วงเดือนนี้เลยชาวโสดค่ะ ก็ทุกพลังงานชาวโสดเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงเวลาใดก็ตามแต่ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ ความรักดีๆ มีอยู่แน่นอนนะคะฟ้าก็เชื่อในเรื่องความรักนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เสน่ห์ดีมากๆเลย ขอให้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะคะ เป็น guideline ให้สำหรับลักษณะบุคลิกนิสัยที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบชาวโสดราศีสิงห์ในเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะ มีลักษณะในรูปแบบใดบ้าง ฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ ก็เป็น guideline ให้นะคะ เดี๋ยวไป take it serious ถ้าตรงโดนใจก็นะ ลักษณะแบบ Knight of Wands นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็จะทำงานเก่งนะคะ ชอบเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าคนนี้จะรุยๆนิดหนึ่งนะคะ ดูมีเสน่ห์แรงดูต่อ เพศตรงข้ามสูงทำงานเก่งนั่นเอง คุณก็รู้นะคุณชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะเขาเธอคนนั้นนะคะ Page of Swords อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็ค่อนข้างพูดตรงนะคะ แล้วก็อารมณ์ร้อนนิดๆ ถึงกระนั้นถ้าเป็นอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่าหน้าอาจจะหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย บุคลิกอาจจะดูเด็กๆดูอ่อนเยาว์กว่าก็เป็นได้ด้วยนะคะ ลักษณะ The Emperor นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็อาจจะ เป็นผู้บริหารดูมีอำนาจมีบารมีนะคะ ดูเป็น ผู้ใหญ่นิดนึง ดูมีอีโก้นิดๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น ทำงานข้าราชการก็ได้หรือต่างชาติก็ได้เช่นกัน นะคะ นี้เรามาดูลักษณะสีผิวบุคลิกรูปร่างเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ Taurus นั่นเองนะคะ ฟ้าดึงมาให้เนาะ ลักษณะอวบขาวนะคะ นี้อวบขาวแบบรูปร่างสันทัดถึงกลางนะคะ อันนี้รูปร่างผิวสองสีบางสูงนะคะสูง อันนี้รูปร่างผิวสองสีบางอันนี้ กลางถึงเล็กนะคะก็คุณก็ดูเอานะคะคุณชอบแบบไหนนะก็ขอให้ชาวโสดราศีสิงห์ที่ในเดือนนี้เสน่ห์ดีฮอตปังปุริเยกแล้วขอให้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะคะท่านที่ เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนนะคะในช่วงเดือนมกราคม 256 นี้เป็นอย่างไรเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ คุณได้พลังงาน The Emperor นะคะคุณได้พลังงาน The Hangman นะคะคุณได้พลังงาน Four of Cups เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าคุณจะ เริ่มต้นคบกันเนาะ เนี่ยอารมณ์พลังงานความรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยไวเวอร์ซ่ากลับกันได้คุณลองสังเกตพลังงานนะ อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้หรือตัวคุณเองก็ได้คือจะมีอารมณ์แบบในเดือนนี้นะฟ้าบอกเลยว่าจะมีอารมณ์แบบเบื่อเบื่อมีความคิดกังวลความสับสนความไม่เข้าใจ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ยังเพิ่งเริ่มต้นคบกันอยู่เนาะคืออาจจะเป็นไปได้ว่า ต่างคนทั้งคู่อาจจะยังต้องเลือกก่อน อาจจะต้องเพราะว่าต้องมีคนคุยไว้ทั้งคู่อาจจะยังไม่ชัดเจนก็จริงแหละค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นคบกันขอโทษค่ะคบกันเดือน2เดือน และบางครั้งเนี่ย น่าจะเป็นคู่ของคุณเนาะที่เขาหรือเธอคนนั้นบางทีอาจจะเงียบใส่อะไรเงี้ยทำให้คุณบางทีก็คิดมากงงว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงใช่ไหมแล้วก็ทำให้คุณตัวเองคุณเองนั้นก็คิดด้วยได้ว่า ถ้างั้นเนี่ยฉันก็ยังไม่เลือกฉันขอดูก่อนว่า จะไปถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยอารมณ์พลังงานความรู้สึกจะเป็นเช่นนี้และตัวคุณเองก็จะคิดว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีคนไว้เลือกอยู่เพราะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะดูแบบดูดีดูภูมิฐานนะดูมีอำนาจมีบารมีดูแบบดูมีโก้นิดๆนะคะ ซึ่งทำให้ตัวคุณเองในเดือนมกราคม 256เนี่ยคุณจะมีอารมณ์เบื่อตามพลังงานไพ่เลยแล้วก็มีความคิดว่าจะเอายังไงจะไปยังไงจะทำอย่างไรจะเลือกอะไรอะไรเงี้ยอารมณ์พลังงานความรู้สึกนึกคิดแล้วจะเป็นยังไงบอกเลยว่าฟ้าสรุปเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ล่ะคุณจะมีอารมณ์คิด นะคะ ตึกตรองมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะคิดแล้วก็จะเลือก นะคะก็ยังไม่ชัดเจนกับคนคนนี้ที่คุณคบคุยอยู่เพราะว่าคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นบางครั้งอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นด้วยก็คือบางทีเขาก็เงียบเนาะทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เพราะฉะนั้นอารมณ์พลังงานความรู้สึกจะเป็นในรูปแบบนี้ ก็ยังต้องคิดไตร่ตรอง นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะขยับพัฒนาความรักสัมพันธ์ไปอีกเลเวลเลย อารมณ์พลังงานฟ้าอ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะชาวราศีสิงห์นะเป็นพลังงานโดยรวมถ้าพลังงานความรู้สึกคู่ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วใกล้เคียงคุณก็ลองดูนะคะคุณคิดนึกคิดไตร่ตรองถูกแล้วเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นคบกันเองเนาะถ้า ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและจะไปกันได้จริงๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายจริงไหมล่ะคะแต่ถ้าตั้งแต่เริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนแล้วยังมีอารมณ์แบบคิดมากหรือกังวลหรืออะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆคิดก่อนว่าเราจะเอาในรูปแบบใด นะคะถ้าต่างคนต่างมีช้อยก็ดีค่ะเรายังไม่ได้ตัดสินใจเนาะเราก็ดูให้ดีก่อนคิดตัดสินใจนะคะชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนมกราคม256นี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะถ้าคู่ของคุณเขาเธอคนนี้ที่คบคุยอยู่ณขณะนี้เขาตรงกับโปรไฟล์ที่คุณต้องการ ตรงกับใจดีต่อใจคุณจริงๆแล้วเช็คแล้วว่าเขาคนนั้นไม่มีใคร คุณก็ลองเคลียร์ปัญหาแล้วก็ ทำความเข้าใจกันเพื่อจะได้ปรับสมดุลอารมณ์ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลนะคะลองดูนะคะก็ฟ้าก็อ่านให้ตามรูปแบบพลังงานไพ่แบบนี้เลยก็ยังไม่ได้คิดคือความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบ จบหรืออะไรแต่คุณยังต้องเลือกทั้งคู่อะทั้งคู่ต่างต้องคิดต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะก็อาจจะมีอารมณ์แบบ อึมครึมเบื่อๆด้วยอะไรเงี้ยนะคะในช่วงนี้ก็ยังไงก็อยากให้ไพ่ดูเราก็ปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะจะได้มีพลังงานดีๆทำเรื่องดีๆเรื่องการงานการเงินจะได้เข้ามานะคะคุณชาวราศีสิงห์นะก็ขอให้ นะคะมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับ ท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วนะคะชาวราศีสิงห์นะสถานะไม่ชัดเจนเรามาดูพลังงานความ รักความสัมพันธ์ของคุณกันความรู้สึกนึกคิดเนาะในเดือนมกราคม 255 นี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะคุณได้พลังงาน Ten of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Nine of Pentacles คุณได้พลังงาน Four of Wands เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะคุณทั้งคู่เนี่ย นะคะระยะเวลาเนี่ยก็ 3-4-5 เดือนก็เรียนรู้ทำความเข้าใจกันพยายาม นะคะก็ปรับด้วยกันมาจนถึง ในเดือนมกราคม256 นี้คุณก็เข้ามารับชมรับฟังนะว่าแล้วจะเป็นอย่างไรบอกเลยว่า คุณนะคะหรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่ ที่เรียนรู้พยายามทำความรู้จักทำความเข้าใจกันมาถึงขนาดนี้เนี่ยเขาที่เข้ามาเปิดเนี่ยนะฟังคลิปฟ้าเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจ ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกเลเวล บางท่านบางเกณฑ์ตาบางงานมีความชัดเจนกันมากๆๆๆจนกระทั่งชัดเจนตกลงคบกันเป็นแฟนจริงจังเลย ก็ว่าได้นะคะ ก็ดีมากๆเป็นความรักสัมพันธ์ที่จะ จริงจังมากๆในเดือนมกราคม256นี้อย่าลืมนะคะที่ฟ้าพูดไปก็คือบางท่านนี่เป็นแฟนจริงจังคบกันเปิดเผยเลย อย่างแน่นอน เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะแหมไม่อยากพูดเยอะเลยเจ็บคอนะคะขอให้พลังงานดีๆอย่างนี้นะคะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะก็นะคะก็รักษาความรักสัมพันธ์ให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้ นะ มีความสุขนะคะในทุกๆครั้งที่คบคุยกันพูดคุยกันเลยนะคะก็ขอให้มีความสุข มากๆในเดือนมกราคม256นี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันนะคะ 6-7 เดือนจะปีแล้วนะชาวราศีสิงห์นะสถานะไม่ชัดเจนนะคะในเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะมาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่กันเป็นอย่างไรเนาะคุณได้พลังงาน Six of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Swords คุณได้พลังงาน Two of Pentacles เป็นพลังงานที่นะคะ ตัวคุณเองนะคะหรือคุณทั้งคู่ก็เป็นได้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคู่ของคุณกันเนาะก็คือเหมือนกับมีการปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในเดือนมกราคม 256 นี้คุณจะมีอารมณ์พลังงานที่ปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ผ่านมาอาจจะมีการแบบไม่เข้าใจกันบางประการอาจจะด้วยเรื่องของทัศนคติพูดซ้ายไปขวาหรือ มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยควบคุมความรักความสัมพันธ์แต่พลังงานไพ่เหมือนกับจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าคะชาวราศีสิงห์ค่ะลองสังเกตพลังงานดูนะคะแต่ถ้าเป็นตัวคุณคุณก็ปรับสมดุลอารมณ์พลังงานเหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมอบสิ่งดีๆให้กันด้วยในเดือนมกราคม 2566 นี้ด้วยนะคะบอกเลยพลังงานไพ่นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะเดินทางมาพบพูดคุยกันไปเที่ยวไปเดทไปดินเนอร์ด้วยกันแล้วก็มีของให้กันด้วยนะคะแหมก็เพิ่มความหวานด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นกันนะคะว่าได้อะไรนะคะเขาได้พลังงาน The Hangman นะคะเขาได้พลังงานThe Fool นะคะได้พลังงาน The Star ทำไมเขาหรือเธอคนนั้นคู่ของคุณที่ ได้พลังงานไพ่ The Hangman เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างคิดถึงคนึงหาในตัวคุณชาวราศีสิงห์มากเลยนะคะเนี่ยเขาก็อยากจะเดินทางพา ตรงใจกับคุณเลยค่ะก็คืออยากจะแบบไปท่องเที่ยวไปเดทไปดินเนอร์ไปเพิ่มความหวานเพิ่มความเข้าใจอุ่นให้กับคุณทั้งคู่นั่นเองแล้วคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเขาได้พลังงาน The Star เขาก็อยากให้ความรักครั้งนี้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีต่อคุณชาวราศีสิงห์เนี่ยให้มีความสัมพันธ์ที่สมหวังนั่นเองมีหน้าละดูสิห้อยหัวกันเลยทีเดียวมีความคิดถึงคนึงหามีความคุ้นคิดกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวังนั่นเองแล้วก็จะมีของ ที่ฟ้าพูดไปเนาะจะมีของให้ ของขวัญอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนั่นเอง ให้เขาให้คู่คุณเขาเธอคนนั้นที่เขาคิดถึงคนึงหาให้เขาหายคิดถึงนั่นเองต้องบอกก่อนบางท่านบางเกณฑ์ตามงานอยู่ไกลกัน นะมีระยะทางด้วยการงานถ้าไม่ได้ไกลกันมากก็ไกลเรื่องงานเรื่องเรียนแต่บางท่านเนี่ยอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็เป็นไปได้ว่าต่าง ก็คือต่างภาษากันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างภาษาด้วยก็มีนะคะ ก็พลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยมีแค่ว่าคู่ของคุณเขานั้นแค่กังวลคิดถึงแล้วก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ สมหวังกับคุณนั่นเองแต่ดูพลังงานชาวคุณราชาราศีสิงห์แล้วยัง ดูเฉยๆอยู่เลยแต่คู่คุณเขาหรือเธอคนนั้นอยากจะสมหวังจริงๆนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยไม่ได้มีอะไรแย่เลยก็ยังต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปแบบเนี้ย นะคะเพราะตัวคุณชาวราศีสิงห์ยังต้องขอดูไปก่อนนะคะในสำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีเนาะแต่คู่ของคุณเขาอยากชัดเจนแล้วล่ะ ก็ฟ้าอ่านให้ตามพลังงานไพ่เลยนะจ๊ะก็ไม่ได้มีอะไรแย่เลย เป็นพลังงานที่ดีมากๆถึงแม้ว่ายังต้องคิดตัดสินใจกันอยู่แต่ก็เป็นพลังงานที่ ดีเลยค่ะไม่ติดขัดปัญหาใดๆเลยก็ขอให้มีความสุขสมหวังในคู่นะคะก็ขอให้ เดินทางท่องเที่ยวมีความสุขนะคะตามให้ดีให้แบบพลังงานไพ่ดีตามไพ่ที่ฟ้าทำนาย มาให้นี้เลยนะคะชาวราศีสิงห์นะให้มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะมาดูรวมพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมกราคม 2566 นี้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าก็พูดทุกคลิปนะคะถ้าพลังงานคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วนะคะขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะก็ดูกันเลยนะคะคุณได้พลังงานอะไรบ้างนะคะชาวราศีสิงห์นะคุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Two of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Knight of Pentacles คุณได้พลังงาน Temperance นะคะคุณได้พลังงาน Two of Cups เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะก็มีบางพลังงานบางท่านบางเกณฑ์ตาเนาะบางคู่บางครอบครัวนะคะที่มีความไกลนะคะบางท่านนี่ก็อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะบางท่านก็ต่างประเทศเลยหรือบางท่านไม่ได้ ต้องอยู่ไกลกันแต่ต้องนะออกก็คืออยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่ว่าต้องมีการเดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้ ไปกลับมาเจอกันตลอดนะคะก็บางท่านบางคู่ของครอบครัวก็เจอกัน7วันครั้งหนึ่งเจอกันหรือ15วันเนี่ยนะหรือว่าบางท่านนี่ก็เป็นเดือนก็มีนะคะจึงทำให้มีการรอคอยนะคะมาเจอกันนะคะนั่นเองนะคะถึงกระนั้นเนี่ย พลังงานไพ่เนี่ย นะคะบอกว่าถึงมีระยะทางก็ไม่ได้เป็นปัญหาในคู่ในครอบครัวเลยในเดือนมกราคม 2566 นี้คุณจะมีความเข้าอกเข้าใจมีการรอคอยมาพบเจอกันนะคะและมีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับการที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปใช้ชีวิตให้มีความสุขในคู่ในครอบครัวด้วยกันนะคะเนี่ยคุณได้พลัง Two of Cups ในคู่ในครอบครัวของคุณนะคะในเดือนนี้คุณจะมีความสุขละมุนมากกว่าที่ผ่านมานะคะเพราะบางท่านบางเกณฑ์ตามบางคู่บางครอบครัวก็อาจจะมีการมีปัญหากันมาเนาะแต่ในเดือนนี้คุณจะมีความสุขในคู่ในครอบครัวมากๆมีสิ่งดีๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานของการเงินสิ่งใดก็ตามแต่ในคู่ในครอบครัวจะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันให้มีความสุขสมดุลกันในคู่ในครอบครัวมากกว่าที่ผ่านมากันเลยทีเดียวค่ะ แม้เป็นพลังงานที่ดีมากเพราะคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นก็ นะคะ เป็นคนที่แบบว่า ถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะทำอะไรดูเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบทักเช้าทักเที่ยงทักบ่ายทักเย็นอ่ะแต่เขาก็รักคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะในคู่ในครอบครัวก็จะอุ่นมากๆเลยฟ้าบอกเลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็พลังงานความรักดีชีวิตดีครอบครัวดีนะคะ ถ้าพลังงานความรักดีครอบครัว พลังงานความรักคู่ครอบครัวถ้าไม่ดีปุ๊บอึมครึมปั๊บเราจะหาหนทางอื่นไม่ออก ถ้ามีชีวิตคู่ที่ดีแล้วก็รักษาไว้นะคะ ในเดือนนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ชาวราศีสิงห์นะอ๋อฟ้าลืมบอกไปแล้วก็จะมีของขวัญสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะคะ ในคู่ในครอบครัวในเดือนนี้นะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ สถานคนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็ ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็ปรับสักนิดหนึ่งนะคะ การปรับสมดุลถึงแม้ว่าทำยากแต่ฟ้าก็อยากให้ท่านได้ลองทำดูนะคะ ดีจริงๆนะคะ ซึ่งฟ้าก็ ชอบในสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาในช่อง YouTube ต่างๆ จากท่านวิทยากรต่างๆเก่งๆเนาะที่ถูกจริตกับตัวเรานั่นเองก็เป็นเรื่องที่ดี ก็พลังงานดีภายในดีใช่ไหมคะก็ภายนอกดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดึงดูดกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาทั้งการงานการเงิน ความรักดีกัลยาณมิตรดีทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดี นะคะ ก็ฟ้าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอด และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฟ้าก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย ช่วงนี้สถานการณ์โควิด อยู่เลยเนาะก็ฝากดูแลนะคะ รักษาสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ปีมกราคม 256 แล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกๆเรื่องเลยนะคะฟ้าก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ